ไทยธรรมที่บริสุทธิ์นะ องค์ที่ทอดก็เป็นพระสงฆ์ องค์พิจารณาก็เป็นพระสงฆ์นะขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณทั้งห้ารูปต่อไปนี้ ให้ฟังไปแล้วกันนะไปมอบปัจจัยตามพินัยกรรม จะรำฉุยฉายพราว ถวายน้ำสงฆ์หลวงพ่อก่อนเจ้า จบจากเราเจ้าจะมาทีหลังนี่เป็นของเย็น คนจีนนี่ก็ทำบุญด้วยไฟ อยากได้อะไรต้องเผาไฟไปให้ผู้วายชนก็เรียกพิธีกงเต็ก อยากได้เงินถวายก็เผากระดาษเงินกระดาษทอง เป็นภูเขาเงินภูเขาทองอยากได้รถเบนซ์รถเก๋งยี่ห้อใดคฤหาสน์คนรับใช้ชายหญิง จิตโตวัดสแกนะครับ นิมนต์ทั้งห้ารูปนะพิจารณาพระไตรบังสุกุล พระคุณเจ้าทั้งห้ารูปครับ พระครูประหลัดจำนงทันตจิตโตวัดสแก เป็นประสงค์การทอดผ้าไตรเป็นงานใหญ่ก่อนพระราชทานเพลิงศพ เป็นการเคารพ องค์ผู้มรณภาพเสมือนท่านพระครูสิริวีรานุวัฒน์เป็นองค์บำเพ็ญกุศล เราก็กราบเรียนเชิญท่านสาธุชนแล้วก็พระสงฆ์เป็นวรมุนี เจ้าวาดวัดทองธรรมชาติสองพระครูบุญยวัฒน์ธโนภะ ท่านพระครูบุญยวัฒโนดม พระสงฆ์ห้ารูปประกอบด้วยพระครูสุทธิกิจโกศลวัดอินทารา สองพระบุญถึงชุตินทโรเจ้าวาดวัดตะรอบ สามพระครูประหลัดจุลภักดิ์เขมวีโรวัดเขียง สี่พระครูศรีสังวราภิรมย์วัดระฆังโควิตารา ห้าพระครูศรีสังฆกิจจาธรวัดสังขยานะครับขอนิมนต์พระสงฆ์ทั้งห้ารูปพิจารณาพระไตรบังสุกุลครับ ห้ารูปครับ วัดอยู่ใกล้ตรงนี้มีสมเด็จพระระฆังประมาณ 20 องค์ จะจริงแท้แน่นอนหรือไม่ก็ ปรมัตถถูกพระสูตรก็มีสองดีกับตัวพระพิธรรมก็มีสองมือจริงไม่จริง แต่มือสี่พันข้อย่อคือความไม่ประมาท หลวงปู่หลวงพ่อสายสุปฏิปันโนท่านให้พระปรมัตถ์ ครับต่อไปสองท่านนะเป็นผู้ทอดพระไตรกราบเรียนเชิญดร.คมกฤษจันทร์ขจรผู้อำนวยการการศึกษานอกโรงเรียนเขตราษฎร์บูรณะสอง ท่านนพสรันวรรณสิริกุลสองท่านกับเป็นพระทอดสองท่านนะ พระรัตนาพระสงฆ์นะทอดสองท่านนะเตรียมเชิญพระไตรสองไตรเยี่ยมวรนุชนะ พระมหาเล็กกันตวีโรวัดคูหาสวรรค์สองพระทองทิตาปัญโยวัดเอี่ยมวรนุชนะ เราเจอพระทองคำ นิมนต์สองรูปกับสองรูปกับ ขอบพระคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพชื่อนามสกุลทักขัดกับประธาน ครับนี่เป็นการทอดผ้าไตรครบถ้วนนะครับ เป็นอัน62 รูปถ้า รูปใดมาก็ให้ผู้สาการแทนเจ้าวาดเป็นผู้ถวายนะครับนี่เป็นพิธี บำเพ็ญกุศล ในชั้นนี้ ตามหมายหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าคณะเขตราชบูรณะ พระอุปัชฌาย์เจ้าวาดวัดราชบูรณะโดยมอบถวายท่านเจ้าคุณพระเทพรัตติมุนี รองเจ้าคณะภาค 11 เจ้าพนักงานกองพระพิธีได้เชิญพระไตรและไฟพระราชทานเข้าเรามณฑลพิธี เราทุกคนแต่งชุดสีขาวไว้ทุกข์ได้แสดงความจงรักภักดีท่านที่นั่งอยู่ในที่ก็อยู่ในอาการสำรวม เจ้าพนักงานพิธีได้เชิญไฟพระราชทานพระไตรพระราชทานในสถานในที่อันสมควรแล้ว ทุกท่านได้ถวายความเคารพนะครับโดยพร้อมๆกันจากนั้นได้แยกย้าย ไปนั่งในดิรกกรรมการพระสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าวาดวัดสังขยาวิหารชัยขันยศเจ้าคณะรองรองสมเด็จพิจารณาพระไตร อันเป็นเกียรติยศปรากฏในพระกรุณาธิคุณขอบคุณท่านพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมให้เกียรติมาร่วมในการนี้เป็นพิเศษครับขอบพระคุณท่านปราโมทไม้กระท่านอดีตสมาชิกวุฒิสภา อดีตอธิบดีกรมชลประทานผู้สนองงานในพระบาทสมเด็จเจ้าหัวนะครับ แต่ทุกท่านจะรู้จักท่านกันอย่างดีนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนครับแล้วก็รอเวลาตามหมายรับสั่ง 17 นาฬิกาพระราชทานเพลิงศพ ก่อนจะถึงเวลาพระราชทานก็จะมีพิธีมอบพินัยกรรมคำสั่งครั้งสุดท้ายที่เป็นคำสั่งที่ศักดิ์สิทธิ์ธรรมา นี่ก็น่าจะเป็น พายชุมพลนะ เรียนให้กระชับนิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่า พอพิธีสำคัญนั้นเมื่อเจ้าพระคุณสมเด็จมาเป็นองค์ประธาน ความรบ เป็นสังฆบูชา นับเป็นความเมตตา ที่เจ้าคุณสมเด็จพระวชิรวงศ์สมเด็จพระราชาคณะ พระปัญโย อดีตเจ้าคณะเขตราชบูรณะ อดีตเจ้าวาดวัดราชบูรณะณเมรุพิเศษวัดราชบูรณะ เขตราชบูรณะกรุงเทพมหานคร วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2557 เวลา 15 นาฬิกาพระพรหมดิลกรองสมเด็จพระราชาคณะ กรรมการพระสมาคมเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเจ้าอาวาสวัดสามพระยาใช้พันยศ กำหนดพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นเมื่อเจ้าคุณสมเด็จได้เป็นองค์ประธานพระสงฆ์ทั้งหลาย จะถวายดอกไม้จันทร์ในเบื้องหน้าต่อเมื่อเจ้าคุณสมเด็จได้ประทับที่อาสนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จบแล้วญาติโยมทั้งเกียรติที่เคารพทุกท่านจะขึ้นบันไดซ้ายขวาและด้านหลังลงตรงกลาง ในการถวายดอกไม้จันทร์ พิธี ขอพระสงฆ์อย่าเพิ่งเข้าไปนะถวายเจ้าคุณสมเด็จให้ประทับที่อาสนะเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะถวายพระสงฆ์โดยลำดับ เมื่อเจ้าคุณสมเด็จได้ จุดไฟพระราชทานเราทุกท่านจะได้ลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อถวายความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงนาโปรดเกล้า ทรงนาโปรดพระราชทานน้ำหลวงสงศพพระราชทาน เครื่องประกอบเกียรติยศเพลิงหลวงพระราชทานผ้าไตรอันเป็นเกียรติยศปรากฏเป็นพระมหากรุณาธิคุณขอถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเกษมจำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระสงฆ์จะ ชุดปฏิขาวได้ขยายแล้วก็เมื่อเจ้าคุณสมเด็จนะได้ถอยออกมานะครับเพื่อถวายพระสงฆ์ได้ปรากฏ กิตติยศ ลือชาความชั่วก็นินทา ทุรยศนะครับ จะได้เป็นต้นแบบ รอง จากการแทนเจ้าคณะเขตทุ่งครุวัดราชการผู้จัดการบริษัท สีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ท่านได้รับโปรดเกล้า10 นาทีพระสงฆ์ สมณศักดิ์9 รูปเจริญพุทธมนต์ฉลองอัฐิ สังฆทานเพลและถวายประทานเพลแด่พระสงฆ์ สมณศักดิ์จำนวน62 รูปนะและไปสู่สามเณรทั้งวัดนะ ก็ขอกราบเรียนเชิญทั้งเกียรติที่เคารพได้พร้อมในวันพรุ่งนี้เวลาหนึ่งเผาจริงในวันนี้3 ทุ่มตรงนะครับ 21 นาฬิกา ถวายความนอบน้อมเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน ที่ได้เมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธี พระราชทานเพลิงศพพระครูสิทธชั้นเอกเปรียญธรรม 5 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิต MBA จากสาธารณรัฐอินเดียนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมรุ่นวันนี้มากันมากมากันหลายท่าน โดยการนำของพันเอกนิคมอินเพชร ของความเดิมความดีและก็ความดังของพระครูสิริวีราภรณ์ อายุยืนทุกวัน ตระกูลนั้นสูงต่ำ ดังสวยสาม ทั้งรวยจนโรคมากน้อยค่อยรักษาพรหมเทวามนุษย์สัตว์ไตรโลกสาม ตกไตรรักกฎชีวิตเฝ้าติดตามทุกรูปนามเปลี่ยนแปลงทุกอนัตตา ขออุทิศถวายอุกุศลบันดาลดลอุปถัมภ์ท่านมหา นี้ประพันธ์เมื่อประมาณตอนตี 3วันนี้นะ มาอ่านวันนี้พอดีพอดีนะครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลมหาอุดมบอกว่าชุดสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้นะที่ติดไว้ก็รำตอนนี้เลยรำตอนนี้ได้เลยนะ มารำในชุดที่ 4ตามที่สัญญา ที่ให้ไว้นะสัญญาที่